สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร 1631 The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัยอีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด ชั้น 9 โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย เจเล่บิวตี้ อร่อยง่าย คลายหิว แคลอรี่ต่ำ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ บริการด้วยหัวใจเพื่อความสุขคนไทยได้มีบ้าน
เอ๊ะ
ไปเลย
โอเค
ลูกหลับสบายนะ
อ้าวเชิญเลยครับ
ว้า
ตัวน้อย
ยอยู่กับคุณปู่คุณย่าด้วยสวัสดี
เชิญเลยเชิญเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมหลานกันใหญ่เลย
หลับอยู่
ตายแล้
มาเยี่ยมหลานกันใหญ่เลย
ว
หลับอยู่หลับอยู่
โอ้น่ารัก
อุ้ย ตัวเล็กชื่ออะไรคะเนี่ย
เนาะ
ชื่อน้องทีเจครับ
เอ้าทำไมถึงทีเจ
อ๋อทีเจ
อ่ะ
ทีเจก็เป็นชื่อที่เราชอบเรารู้สึกว่ามาจากทีจูเนีย
ทำ
อ๋อ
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 มีที่มาที่ไป
เป็นลูกชายไงก็จะเป็นทีจูเนีย
อื
แล้ว
แล้ว
ม
ก็แบบตอนเราก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามาแบบทันใจ
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าเรา
อ๋อ
ตั้งใจจะมีปุ๊บ
พอเราตั้งใจจะมีปุ๊บก็มาเลยอย่างเงี้ย
เนาะ
อืม
แล้วแปลว่าชื่อจริงชื่อเด็กชายทันใจป่ะจ๊ะ
ทันใจ
อ่าค่ะ ชื่อทัชพันธ์
ทัช
อ๋อทัช
ทัชพันธ์
พันธ์
พันธ์อ๋อแต่ทีเจ
ครับพระตั้งให้
ทัชพันธ์
ครับ
น่ารักมากเลย
วันนี้หนูกี่ขวบแล้วลูก
เออน่าจะยังตอบไม่
กี่วันแล้วนะ
ได้
ได้
21 วัน
21 วัน
20
โอ้
21วันแล้วค่ะ
3 สัปดาห์
2 อาทิตย์กว่า
ก็จะมีคุณย่าช่วยดูคุณปู่ก็จะเป็น backup หาอาหาร
<laughs>
Back up
ไปซื้ออะไรมาให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณยายก็ช่วยเลี้ยงนะแต่วันนี้ไม่อยู่
คุณยายก็ช่วยคุณยายก็จะทำกับข้าว
อ๋อ
แม่ของแนท
ไว้ให้
เอออันนี้คือหลานคนแรกเลยป่ะคะของบ้าน
คนแรก
คนแรก
โอ้
ครับ
เลย
แน่นอนต้องเห่อะมากแน่เลย
เขา
<laughs>
เออ
เลี้ยงง่ายมันดูไม่ร้องไม่อะไรเลยเพราะคนเสียงดังปกติเด็กก็จะตื่นนะ
ใช่
ปกติเขาไม่งอแงไหมน้องแนท
ก็จะงองแงเป็นเวลาค่ะ
เออ
ถ้าเกิดแบบหิวปวดอึอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
แล้วคือฝึกให้เขาฟังเพลงแต่เด็กมาด้วยความที่เราเป็นนักดนตรีอยู่แล้ว
แน่นอนครับแน่นอนก็เปิดให้ฟังตั้งแต่อยู่ในท้องเลย
เออ ค่ะ
ร้องเองด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบชอบไปเปิด Carpenter ให้เขาฟัง
โอ้โหคาร์เพนเตอร์
เพราะรู้สึกว่าเป็น
คลาสสิกมากย้อนยุคมาก
Carpenter มันจะมี arrangement ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแต่ไพเราะแล้วฟังดูง่ายแต่จริงๆยาก
อืม โอ้โห
เพราะ
เออ
นั้นน่าจะเป็นคนที่มีท่วงทำนองแบบนี้ในสมอง
แล้วคนที่ร้องนี่เป็นคุณปู่ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อคุณปู่ก็ร้องเพลงเก่งครับโอ้โหเนี่ย
คุณปู่คุณย่าคาร์เพนเตอร์อย่างเงี้ย
ผมก็ได้มาจากคุณปู่คุณย่าเนี่ยแหละครับเรื่องร้องเพลง
เมื่อกี้นี้เธอไม่เห็นหลังไมค์คุณปู่กำลังร้องเพลงเพลงอะไรนะคะคุณปู่ขออีกทีนึงค่ะร้องเพลงอะไรนะคะวิ่งกล่อมเพลงอะไรนะ
ค่ะ
เพลงเมื่อกี้มันเป็นเพลงไง When she coming round the mountain when she come
โอ้โห
when she coming round the mountain when she come
เออ
when she coming แล้วดูลูกตื่นแล้วเสียงดังไปหน่อยเสียงดังไปหน่อย
เออ
โอ้
คุณปู่ก็ชอบร้องเพลง
โอ้หาละ
คุณย่าก็ชอบร้องเพลง
คุณปู่ล่ะคะเป็นยังไงบ้างกับหลานชายคนนี้
โอ้ยเขาน่ารักมากเลี้ยงง่ายทั้งบนพูดอยู่ทุกวันว่าเขาเลี้ยงง่ายจัง
เลี้ยงยากไหม เออ
อืม
เออไม่
เออ
เอาร้องไห้โชว์เลยลูก
งอแงไม่ร้องไห้เท่าไหร่ลูก เออเพราะว่าคุณแม่เขาก็ดูแลดีและคุณย่าก็ดูแลดีก็เลยทำให้เด็กเลี้ยงง่าย
<laughs> พูดแล้วร้องเลยก็หานะ
อืม
ใช่ป่ะลูก
อืม
หลับแล้ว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 
รู้เรื่อง
อ่า
รู้กินรู้อยู่นะ
ตาแป๋วแป๋วอยู่เรื่อยเลยธรรมดา
กำลังน่าฟังครับตอนนี้
ถ้าไม่หลับตอนนี้กำลังหลับ ตอนนี้กำลังหลับ
ตอนอาบน้ำนี่สนุกมาก
ทำไมคะ
คือแบบว่าเขาจะเพลินครับเวลาอาบน้ำปกติถ้าเกิดวันแรกๆไม่ชินเขาจะร้องจากในอาบน้ำแต่สักพักหนึ่งเขาจะเริ่มชินหลับยิ่งตอนสระผมเนี่ยเคลิ้มมีความสุขฟิน
อืม โอ้ฟิน โอ
อื้ม
แสดงว่าคุณพ่อทีเนี่ยต้องเข้าคอร์สด้วยไหมคะเวลาแบบอาบน้ำเด็กอะไรเงี้ย
ใช่เขาก็สอนนะครับเรื่องการอาบน้ำสระผมอะไรเงี้ยครับเช็ดตัวยังไงเริ่มเช็ดจากที่ไหนก่อน
เออ อืม อ
อะไรเงี้ยืเช็ดสะดือ
ม คุณแนทเซอร์ไพรส์ไหมที่เขาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์เพราะว่าคู่อื่นคุณพ่อคนอื่นอาบน้ำลูกร้องไห้จากเลย
อืม
แต่คุณพ่อทีอาบทีเจ หลับฟินนิ่ง หนูแบบตกใจมากค่ะนัทคือแบบว่า
งงผมก็งงเหมือนกัน
ที่ลูกไม่ร้องตอนนั้นสำลักน้ำอยู่หรือเปล่า
<laughs> ใช่ใช่
คือเอาเขามาจากเตียงเขาหลับอยู่
สำลักน้ำเลยโลกไม่ออกใช่ไหม
ร้องไม่ออก
แล้วเขานุ่มนวล
สำลักน้ำ
เขานุ่มนวลกับลูกแล้วลูกก็คือเด็กอะเนาะชอบความนุ่มนวลอะไรเงี้ยค่ะไม่ตกใจ
เนาะ
อืม
อะไรเงี้ยเขาก็อาบน้ำสระผมฟินไปเลย
อืม มีเพลงประกอบการอาบน้ำด้วย
โอ
เอ อ
้
Top of the World ของ Carpenter
โอ้โห
<laughs> ฟังมาตั้งแต่อยู่ในท้อง
เออบ้านนี้
ก็ยิ่งฟิน
เออ
เขาบอกว่าดนตรีทั้ง
เข้าไปใหญ่
โอ้อื
บ้านเลยนะน่ารักจัง
อืม
ม ค่ะ
โอ้หลับแล้วหลับแล้ว
โหคุณผู้ชมคะขอบคุณพี่ทิพย์มากๆเลยวันนี้ที่เชิญน้องมาเป็นพิธีกรร่วมน้องรู้สึกซาบซึ้งจริงๆกับ2เทปที่ผ่านมา
คือน้องเห็นแล้วน้องอยากมี
อืม
ไม่คือเทปแรกเรารู้สึกว่าความเป็นเพื่อนของเขาเนี่ยมันผูกพันมันรักกันเหลือ
ลูก
เออ
เกินไปไหนไปกันไม่ทิ้งกันมาเทปนี้เรื่องของครอบครัวของเขาเนี่ยโอ้โหประทับใจมากๆนะคะขอบคุณคุณปู่คุณย่ารวมถึงคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
นะ
น
ครับผม
ด้วย
ะ
อ๋อก็
ยินดีฮะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณด้วยนะครับที่มาร่ว
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยเราสัมภาษณ์ไปเรายิ้มไปนะรู้สึกว่า
มงานวันนี้
เนาะ
happy จริงๆกับครอบครัวนี้
ขอบคุณทีเจมากเลยนะไม่มีงอแงเลย
อืม
โอ้หาวใหญ่แล้วเลย
อ๋อ
เราสงสัยได้ยินคุณอาผู้หญิงพูดอ่า
อา auntie อา
อ่า อ่า auntie auntie นะ
เรียกพี่ก็พอลูก ไม่ยอมเป็น auntie ด้วย
นะอ่ะแล้วเราก็มีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับคุณแม่คนสวย
<laughs>
โอ้ย
เอ
เลยนะค
ขอบคุณค่
อ
ะ
ะ
นี
เย่้
เยี่ยมเลย
นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนะ
เอาโชว์โชว์โชว์
อุ้ย
อาชีนะอยู่กับเรา2 สัปดาห์ด้วยนะอาชีขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะยิ
อ๋อเป็นอาชีพ
ะ
นดีมาก
ครับ
happy มากๆ
อ่า
ในวงใครที่ยังไม่มีคู่ได้นะจ๊ะ
เลย ค่ะ
อ่า
เราขอบคุณมากขอบคุณมาก
จัดไปจัดไป
เออ
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ2 สัปดาห์นะคะที่คุยยกบ้านได้มีโอกาสมาพูดคุยทั้งกับวง Jetset'er นะคะแล้วก็อีกมุมที่เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะของน้องทีแล้วก็แนทนะคะวันนี้ก็ทำให้ได้เห็นความรักความผูกพันส่งต่อกันมาหลาย generation เลยนะคะคุณปู่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็รุ่นหลานด้วยนะคะและแน่นอนต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
อ่า
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัยอีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด ชั้น 9 โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอนแจ้งง่ายในแอปเดียว เบลล่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจ ชั้น 9 โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะและกลับมาพบกันใหม่ค่ะกับรายการคุยยกบ้านสวัสดีค่ะ
คุยยกบ้านสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมคุณย่าไม่ยกเหรอคะ
อันนี้ก็
ยกแขนแล้ว
อ๋อยก
ยกแขนน้องทีเจแล้ว
ยกแขน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ติ๋วมีอะไรที่เป็นห่วงพี่ออสแล้วก็อยากที่จะได้บอกพี่ออสไหมคะ
ถ้าเป็นห่วงเนี่ยมันห่วงตลอด การไปสังคมมากมันก็ดึกบางทีนะไปด้วยกัน
ไม่หรอก
หยิกอย่างเงี้ยเฮ้ยกลับเถอะเมียอีกแล้ว
ตอนนี้มีใครมาให้คุณแม่สกรีนบ้างแล้วหรือยังฮะ
ยังครับผมยังไม่รีบครับ
ตอบให้สาวๆเขาชื่นใจหรือว่าโสดไหม